และเป็นคือเฮือนคือมอง สร้างศาสิน ดอกคือเก่า ผู้ใหญ่บ้านของเฮา พรพิรดีเด้อผู้สร้างสิวังให้สู่สนาม ลูกทรพี ขอให้ดังตุ้มตาม แฟนถามไทยให้เชียร์นุ่น โอ้ ลาลุ่นไปเด้อแฟน ปวดสิแลนเด้อสิเจ้า สิดีแท้ แม่นสำใด โอ้ยเด็ดน้อ โอ้ยนา โอ้ยน้อ โอ้ยลันนาง